สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FUNPHYS ครับรายการที่ทำให้ฟิสิกส์ของน้องพังพินาศนะครับพอเราฟันมันทิ้งหมดแล้วนะครับไม่ใช่เหมือนเดิม แน่นอนที่สุดรายการนี้นะครับเราจะเอาบทที่ข้อสอบออกเยอะ และเราจะมาสรุปประเด็นให้มันตรงข้อสอบที่สุดนะครับและสำหรับวันนี้นะครับบทที่พี่เอามาโชว์ให้น้องดู คือบทนี้เลยน้องไฟฟ้ากระแสตรงนะครับและถ้าเกิดน้องดูสถิติที่เห็นอยู่บนจอน้องจะเห็นทันทีว่าอะไรลูกไฟฟ้ากระแสตรงบทนี้คืออะไรครับคือบทที่ต้องเรียกว่าเป็นพระเอกของทุกสนามนะไม่ว่าน้องจะสอบสามัญ PAT 2หรือ PAT 3ไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไงครับออกในสัดส่วนที่เยอะนะครับเยอะพี่ต้องใช้คำว่าเยอะมากนะคะฉะนั้นบทนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะแล้วพอพี่บอกว่าบทนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดหลายคนคงแบบทำหน้าเจือนๆบอกพี่ ไฟฟ้ากระแสตรงหนูเรียนเยอะมากเลยใช่ค่ะพี่ไม่เถียงเลยว่าไฟฟ้ากระแสตรงเนื้อหาที่น้องเรียนในม.ปลายเยอะมากแต่น้องรู้ไหมว่าถ้าเกิดน้องจะเตรียมตัวเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยสูตรที่น้องต้องรู้หลักๆพี่ใช้คำว่าหลักๆนะครับสูตรที่น้องต้องรู้หลักๆมีอยู่แค่สูตรเดียวคืออะไรลูกคือกฎของโอห์ม V เท่ากับ I R นะคะหลายคนคงอาจจะบอกว่าโอ้ยพี่เตยมากวนหนูเล่นหรือเปล่าสูตรนี้เรียนตั้งแต่ม.3 นะครับจริงๆพี่อยากจะบอกน้องนะครับว่าพี่ไม่ได้กวนน้องเล่นนะครับแล้วพี่ก็จะย้ำคำเดิมนะครับว่าไฟฟ้ากระแสตรงสูตรหลักๆเลยก็คือสูตรนี้ครับ V เท่ากับ IR นะแล้วหลายคนคงงงว่าเนี่ยพี่สูตรนี้ผมก็รู้แต่ทำไมผมวิเคราะห์วงจรไม่ได้พี่บอกเลยครับที่น้องวิเคราะห์วงจรไม่ได้เพราะน้องยังประยุกต์ใช้สูตรนี้ไม่เป็นพี่บอกเลยค่ะว่าถ้าน้องเจอวงจรเมื่อไหร่นะสิ่งที่น้องต้องทำอันแรกคือน้องต้องหาใครก่อนน้องต้องหา I รวมออกมาให้ได้ก่อนทันปะแล้ว I รวมของวงจรเนี่ยน้องหาจากสูตรนี้เลยนะคะและแน่นอนที่สุดถ้าน้องอยากจะหาว่าเฮ้ย I รวมเป็นเท่าไหร่แน่นอนที่สุด R น้องต้องใช้อะไรน้องต้องใช้ R รวมและ V น้องต้องใช้อะไรใช้ V รวมโอเคไหมครับฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอวงจรให้วิเคราะห์น้องจำไว้เลยค่ะ step แรกน้องต้องหาตัวนี้ให้เจอก่อน I รวมนะแล้วหลายคนอาจจะถามพี่ว่าพี่แล้ว I รวมคืออะไรง่ายๆนะครับ I รวมก็คืออะไรลูกก็คือ I ที่แบตเตอรี่จ่ายออกมา ทันพี่ไหมอย่างเนี้ยน้องมีแบตเตอรี่ใช่ไหมคะและแบตเตอรี่เนี่ยเป็นไงครับจ่ายประจุให้วงจรนะวงจรน้องจะมีมั่วๆไงก็ไม่รู้ นะคะวงจรน้องจะมีมั่วไงก็ไม่รู้นะสิ่งแรกที่น้องต้องหาให้เจอคือน้องต้องหาตัวนี้ให้เจอหา I รวมที่แบตเตอรี่จ่ายออกมานะคะและน้องเห็นทันทีนะครับว่าเนี่ย I รวมตัวนี้อย่างที่พี่บอกไปแล้วน้องหาได้จากสูตรอะไรน้องหาได้จากสูตร V รวม ก็คือ V ที่แบตเตอรี่ให้ใช่ไหมเท่ากับอะไรคะ I รวมคูณกับอะไร R รวมของวงจรนะครับฉะนั้นแน่นอนที่สุดการที่น้องจะใช้สูตรนี้ได้ สิ่งที่น้องต้องทำให้เป็นอีกอันหนึ่งคืออะไรครับ คือน้องต้องสามารถยุบ R เพื่อที่จะหา R รวมของวงจรให้เจอ ทันไหมคะ แล้วเวลาน้องจะยุบหา R รวมของวงจร น้องจำไว้เลยค่ะว่า R รวมของวงจร น้องหาได้จากกี่สูตรคะลูก 2 สูตรใช่ไหมก็คือ 1 R หลาย ๆ ตัวต่ออนุกรมกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าน้องมี R หลายตัวต่ออนุกรมกัน น้องหา R รวมจากอะไร R 1บวก R 2บวก R 3โอเคไหมคะ กับอันที่ 2 น้องมี R หลายตัวต่อขนานกันนะครับ แล้วถ้าน้องมี R หลายตัวต่อขนานกัน น้องหา R รวมได้จากอะไร 1 ส่วน R รวมเท่ากับ 1 ส่วน R 1บวก 1 ส่วน R 2บวก 1 ส่วน R 3โอเคไหมคะ ฉะนั้นสรุปเลยนะ เรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงหลักเลยนะครับ จะมีอยู่แค่ข้อเดียว คืออะไรลูก เจอวงจรหา I รวมก่อน แล้วถ้าเกิดน้องจะหา I รวมได้ น้องต้องเป็นไงคะ ยุบ R ให้เป็นนะคะ แล้วพอพี่บอกตรงนี้ปั๊บ หลายคนอาจจะงงบอกพี่ แล้วแค่นี้พอเหรอ พี่บอกเลยค่ะว่ามันอาจจะไม่ทำให้น้องได้ 100%แต่ถ้าน้องจับหลักตรงนี้ได้ กระแสตรงน้องจะได้ในสัดส่วนที่เยอะเลย ถ้าไม่เชื่อเรามาดูข้อสอบกันเลยจ้ะ น้องมาดูข้อสอบข้อนี้จ้ะ และข้อนี้คืออะไรคะ PAT 3ปี 64 นะครับ PAT 3ปี 64 น้องอ่านโจทย์เลย ข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรจ๊ะ ข้อนี้โจทย์ถามว่าเฮ้ยความต่างศักย์ VXY มีค่าเท่ากับกี่โวลต์นะครับ แล้ว VXY ก็คืออะไร ก็คือความต่างศักย์ที่คร่อมตัวนี้ใช่ไหม แล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ยความต่างศักย์ที่คร่อมตัวเนี้ย VXY เป็นเท่าไหร่นะครับ VXY เป็นเท่าไหร่ พอน้องเจอปุ๊บน้องอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ แล้วคิดยังไงอ่ะอย่าลืมคำที่พี่สอนไปตอนต้นค่ะ ถ้าน้องเจอวงจรไฟฟ้า สิ่งแรกที่ต้องหาก่อนคืออะไรลูก I รวมใช่ไหมคะ ฉะนั้นน้องมาถึงปั๊บอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะ น้องหาใครให้เจอลูก หา I รวมให้เจอ ทันพี่นะคะ แล้วพอน้องจะหาว่าเนี้ย I ที่แบตเตอรี่จ่ายออกมาเป็นเท่าไหร่ น้องหาได้ไหมลูก หาได้ เพราะ I ที่แบตเตอรี่จ่ายออกมาน้องก็หาจากสูตรอะไร V รวมเท่ากับอะไร I รวมคูณกับ R รวม ทันนะฮะ เสร็จแล้วน้องก็แทนค่าเลยค่ะ V รวม V รวมกี่โวลต์ครับ 12 ใช่ไหม เท่ากับ I รวม I รวมเป็นไงลูก ไม่รู้ติดไว้นะครับ แล้วก็คูณกับอะไรลูก R รวมใช่ไหม แล้ว R รวมก็คืออะไรคะ ก็คือ R ทุกตัวเนี้ยน้องต้องรวมให้เหลือ R ตัวเดียว ทันพี่ไหมคะ แล้วพอน้องจะรวม R ทุกตัวให้เป็น R ตัวเดียว น้องรวม R ได้ไหมลูก รวมได้นะครับ น้องก็มาค่อยๆรวมกับพี่ค่ะ น้องก็ดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นไงครับ R2 กับ R3 เป็นไงลูก อนุกรมกันใช่ไหม แล้วพอ R2 R3 อนุกรมกัน น้องจะหาว่าเฮ้ย2ตัวนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ น้องก็เอา R มาบวกกันได้เลยนะคะ R2 15 R3 15 ชั้นตัวนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ลูก 30 ทันพี่ปะเสร็จแล้วต่อมาน้องดูต่อค่ะ R4 กับ R5 R4 กับ R5 เป็นไงจ๊ะลูกอนุกรมกัน แล้วพอ R4 R5 อนุกรมกัน ถามว่าเฮ้ยรวมกันเป็นเท่าไหร่ตอบได้ปะได้ R4 30 R5 30 ฉะนั้นรวมกันบวกกันน้องจะได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 60 ทันพี่นะคะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บน้องเห็นทันทีนะครับว่าอีก 30 ที่เราเพิ่งรวมกับ 60 ที่เราเพิ่งได้ 2 ตัวนี้เป็นไงลูกขนานกันใช่ไหมแล้วพอ 2 ตัวนี้ขนานกันน้องรวมให้เป็น R ตัวเดียวได้ปะได้น้องก็จัดการใช้สูตรเลยลูก1ส่วน R รวมเท่ากับอะไรจ๊ะ1ส่วน R1 บวกกับอะไรลูก1ส่วน R2 นะคะแล้วพอน้องคิดเลขคอรนอคือ 60 ใช่ไหมน้องได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่จ๊ะ3ส่วน60และ3ส่วน60คือเท่าไหร่จ๊ะ1ส่วน20ใช่ไหมฉะนั้นพอน้องกลับเลขปึ้งน้องจะตอบทันทีค่ะว่าอีขนานกันนี้รวมกันเป็นกี่โอห์มจ๊ะ20 โอห์ม ทันพี่เนาะแล้วพอน้องรวมก้อนนี้ได้20 โอห์มน้องเห็นทันทีว่า20 โอห์มกับ R1 เป็นไงลูกอนุกรมกันใช่ไหมแล้วพอ20 โอห์มกับ R1 อนุกรมกันฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับว่า R รวมของเราก็คืออะไรก็คือ R1 20 บวกกับ R เมื่อกี้ที่เราคิดมาแล้ว20 ใช่ไหมคะแล้วพอน้องรวมกันปั๊บน้องได้ R รวมเป็นเท่าไหร่ลูก40 โอห์ม ทันพี่ไหมแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมคะน้องจะหา I รวมได้ทันทีเนาะแค่เอา40เป็นไงลูกย้ายไปหารเนาะน้องจะได้ I รวมเป็นเท่าไหร่คะ12ส่วน40แล้วพอน้องคิดเลขน้องได้เป็นเท่าไหร่3ส่วน10หรือก็คือ 0.3 แอมแปร์ โอเคไหมแล้วพอน้องได้ I รวมเป็น 0.3 แอมแปร์หลายคนอาจจะบอกว่าเนี่ยพี่เห็นไหมได้แล้วอ่ะพี่ I รวมได้แล้วไงอ่ะพี่ หา V ไม่เจอเฮ้ยใจเย็นถ้าน้องได้ I รวมเป็นตัวนี้น้องหา V ที่คอมตัวนี้หาได้ยังได้แล้วเพราะ V เท่ากับ I R ใช่ไหมคะชั้น V ที่คอมตัวนี้ก็คืออะไรก็คือ I 0.3 ใช่ไหมคะแล้วคูณกับอะไรคะคูณกับ R ก้อนนี้ก็คือเท่าไหร่ลูก20 จบทันพี่ปะฉะนั้นน้องจะตอบได้ทันทีนะคะน้องจะตอบได้ทันทีว่าโอ้ VXY ตัวนี้จะเท่ากับอะไร 0.3 คูณ 20 แล้วพอน้องคูณตุ้มน้องจะได้ทันทีค่ะคำตอบของเราคือเท่าไหร่ลูก6 โวลต์โอเคไหมฉะนั้นน้องก็ตอบได้เลยว่าเฮ้ยคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนจ๊ะข้อ1ทันไหมปะเห็นไหมคอนเซปต์ของเราต้องแม่นนะครับเจอวงจรหาใครก่อน I รวม นะคะแล้วพอน้องได้ข้อนี้เสร็จปั๊บหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วข้ออื่นมันใช้ได้ไหม ข้ออื่นใช้ได้ไหม น้องต้องมาดูข้อนี้เลยค่ะ สามัญปี 64 และข้อนี้ค่ะ ข้อนี้น้องอ่านโจทย์เลย โจทย์บอกว่าอะไรลูก โจทย์บอกว่าเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงชิ้นหนึ่งมีความต้านทานภายใน 40 โอห์มนะคะ ฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ที่เขาให้มามีความต้านทาน 40 โอห์มนะจ๊ะ เสร็จแล้วโจทย์บอกว่าเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ได้กับกระแสไฟในช่วง 0.1 ถึง 0.15 แอมแปร์นะ หมายความว่าถ้าเกิดกระแสไฟที่ไหลผ่านน้อยกว่า 0.1 อันนี้ไม่ work ถ้ากระแสที่ไหลผ่านมากกว่า 0.15 อันนี้ไม่ work นะคะ ฉะนั้นมันจะใช้งานได้กระแสต้องอยู่ในช่วงนี้เท่านั้น ทันพี่ไหม เสร็จแล้วเขาบอกว่าพิจารณาวงจรต่อไปนี้นะ พิจารณาวงจรต่อไปนี้ โจทย์ถามว่า วงจรอันใดที่ทำให้อุปกรณ์นี้เป็นไงครับ ใช้ได้ โอเคไหม แล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ยวงจรใดที่ทำให้อุปกรณ์ใช้ได้ ง่ายมากเลย น้องแค่เช็คเลยลูก น้องก็แค่เช็ค I น้องก็แค่เช็ค I ที่เป็นไงคะ ไหลผ่านอุปกรณ์นี้ จริงไหม ถ้าเกิด I มันอยู่ในช่วงที่ใช้ได้ มันก็คือใช้ได้ ถ้า I ไม่อยู่ในช่วงก็เป็นไงคะ ใช้ไม่ได้ ทันพี่ป่ะ แล้วพอตัวเองตั้งหลังนี้ปุ๊บ เรามาเช็ควงจรแรกก่อน วงจรกอไก่ น้องจะหาว่าเฮ้ย I ตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมลูก หาได้ เพราะสมมติน้องดูดีๆ น้องจะเห็นทันทีว่า I ที่ไหลผ่านอุปกรณ์ก็คืออะไรครับ ก็คือ I ที่แบตเตอรี่จ่ายออกมา หรือก็คือ I รวมนั่นเอง ทันพี่นะคะ ฉะนั้นกอไก่น้องจะหาว่าเฮ้ย I รวมเป็นเท่าไหร่ น้องก็หาจากสูตรเลยลูก V รวมเท่ากับ I รวม R รวม ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วน้องก็แทนค่าค่ะ V รวม 24 โวลต์ ใช่ไหมคะ I รวมไม่รู้อยากจะหาเนอะแล้วก็คูณกับ R รวมค่ะกอไก่น้องมี R แค่ตัวเดียว ฉะนั้น R รวมของวงจรคือเท่าไหร่ลูก 40 โอห์มนะคะ แล้วพอน้องคิดเลขปุ๊บ น้องจะได้ I รวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ 24 ส่วนด้วยอะไร 40 ใช่ไหมคะ แล้วพอน้องตัดเลขน้องได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 0.6 แอมแปร์นะ แล้วพอน้องได้ I ตัวนี้เป็น 0.6 แอมแปร์กอไก่ใช้ได้ไหมคะ ใช้ไม่ได้ เก่งมากค่ะลูก พี่ก็พูดเองเออเองนะคะ <laughs> กอไก่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไรครับ เพราะมันเกิน 0.15 ฉะนั้นกอไก่ก็เป็นไงลูก ตัดทิ้งนะ กอไก่ไม่ work นะครับ เสร็จแล้วต่อมาน้องก็เช็คขอไข่ค่ะลูก เช็คขอไข่ ขอไข่น้องจะหาว่าเฮ้ย I ที่ผ่านอุปกรณ์เป็นเท่าไหร่ แล้ว I ที่ผ่านอุปกรณ์เป็นเท่าไหร่ I ตัวนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือ I รวมเหมือนเดิม จริงไหม เพราะเนี่ย I รวมจ่ายออกมา I รวมแยกไหล เสร็จแล้วกลับมารวมกันเป็น I รวมเหมือนเดิม ทันพี่โนะแล้วพอน้องจะเช็คว่าเฮ้ยขอไข่ I รวมเป็นเท่าไหร่ น้องก็ใช้สูตรเดิมคืออะไรลูก V รวมเท่ากับอะไรจ๊ะ I รวม R รวมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วน้องก็แทนค่าค่ะ V รวมกี่โวลต์ครับ 24 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เท่ากับ I รวม I รวมไม่รู้ติดไว้นะคะ แล้วก็คูณกับ R รวม แล้ว R รวมน้องก็ต้องรวมทุกตัวให้เป็น R ตัวเดียวใช่ไหมคะ แล้วพอน้องรวมทุกตัวให้เป็น R ตัวเดียว น้องก็เริ่มก่อนเลยค่ะ จาก 2 ตัวนี้ที่เป็นไงลูก ขนานกันนะครับ แล้วพอ 2 ตัวนี้ขนานกัน น้องรวมกันน้องก็ใช้สูตรอะไร1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 ใช่ไหมคะ แล้วพอน้องคิดเลขน้องได้ ER ขนานกันเป็นเท่าไหร่ลูก 50 โอห์ม ทันพี่เนาะ2ส่วน100คือ1ส่วน50นะคะ แล้วพอน้องกลับจึ้งน้องได้ R เท่ากับ50 โอเคปะเสร็จแล้วตัวที่ขนานกันตัวนี้เป็น 50 น้องเห็นทันทีว่าตัวนี้กับตัวนี้เป็นไงลูกอนุกรมกันใช่ไหมชั้น R รวมสุดท้ายต้องเป็นเท่าไหร่จ๊ะ50บวก40แล้ว50บวก40ก็คือเท่าไหร่จ๊ะ90 โอห์ม ทันพี่เนาะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บน้องจะหาว่าเฮ้ยสรุปแล้วขอไข่ I รวมเป็นเท่าไหร่หาได้ยังได้แล้วน้องเอา90ย้ายไปหารตู้มน้องจะได้ทันทีนะครับเป็น I รวมเท่ากับเท่าไหร่คะ24ส่วน90ใช่ป่ะและ24ส่วน90พี่แอบคิดให้ละน้องได้ตัวนี้ประมาณ 0.27 แอมแปร์ ทันพี่เนาะแล้วพอน้องได้ขอไข่เฮ้ย I เป็น 0.27 ฉะนั้นขอไข่ข้อนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะเป็นไงครับเกิน 0.15 อีกแล้วทันพี่ปะแล้วพอน้องรู้ว่ากอไก่ใช้ไม่ได้ขอไข่ใช้ไม่ได้ น้องดูช้อยดีๆครับไม่ต้องคิดคอควายน้องก็ตอบได้เลยว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนลูกข้อ3จริงปะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมกอไก่ใช้ไม่ได้ข้อ1ตัดทิ้งขอไข่ใช้ไม่ได้ข้อ2ตัดทิ้งกอไก่ขอไข่ใช้ไม่ได้ข้อ4ตัดทิ้งขอไข่ใช้ไม่ได้ข้อ5ตัดทิ้งฉะนั้นน้องจะตอบเลยค่ะว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อ3แล้วน้องลองไปเช็คดูนะครับข้อคอควายอันนี้พี่บอกให้เลยค่ะ I รวมเป็น 0.1 นะครับคิดเหมือนเดิมอยากให้น้องไปเช็คที่บ้าน ทันนะคะแล้วพอน้องได้ข้อนี้เสร็จปั๊บสรุปเลยจ้ะถ้าน้องจะเตรียมวงจรกระแสตรงพี่บอกเลยค่ะหลักการสำคัญคือข้อไหนลูกคือข้อนี้เลย น้องต้องหา I รวมให้เจอก่อนแล้ว I รวมน้องหาได้จากอะไรกฎของโอห์มนะคะและสำหรับข้อสอบดีๆถ้าใครอยากทำเพิ่มเติมอย่าลืมกดลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วลองไปฝึกดูนะคะและสำหรับวันนี้ไฟฟ้ากระแสตรงก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ episode หน้าพี่จะเอาบทไหนมาไขคำตอบอย่าลืมติดตามในรายการ FUNPHYS นะครับและสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะน้องโชคดี and สวัสดีค่ะ